อันนี้เป็นวัดที่ขึ้นไปบนภูเขานะคะ ถ้าไปหน้าฝนเนี่ยไปไม่ได้ เราไปหน้าแล้ง อันนี้วัดบ้านแงก บ้านแงก ครับ ขึ้นรถไปเนี่ยเมารถอุตลุดเลย แล้วนี่ก็คือวัดเขาอะนะคะ อันนี้ข้างในวัด เนี่ย อันนี้หลวงพ่อที่อยู่ที่วัด ก็เอาสภาพมาให้ดูก็เหมือนบ้านเรานี่ดูสีเขาสิ สุดสวยเลย อันนี้อีกวัดหนึ่งซึ่งขึ้นไปอีกบนยอดดอยเลยคือวัดบ้านแส สมัยก่อนเนี่ยเชียงตุงตรงเนี้ยนะคะเป็นทางผ่านนะคะ เชียงตุงเป็นทางผ่าน พ่อค้าที่เชียงใหม่เนี่ยจะไปค้าขายกับสิบสองปันนาต้องไปทางนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นที่พัก เพราะฉะนั้นเขาก็ไปไปสร้างเป็นวัด ถ้าในในความเห็นหมอนะ หมอว่าสวยกว่าเชียงทอง สวยกว่าหลวงพระบาง มันคือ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 เนี่ยค่ะ รูปทรงเขาอะแต่ว่าทรุดแล้วนะ มันไม่มีใครไปบำรุงทนุบำรุงเขานะ เนี่ยค่ะ จะก็จะเป็นหมู่หมู่หมู่อาคารของของวิหารของอะไรเนี่ยค่ะเนี่ยสวยจะตาย แล้วก็โอ้โห ตรงนี้เนี่ยนะ ทองทั้งนั้นครับ ทองนะ และนี่ก็คือเพดานเขานะคะ วิลิศมาหลา นี่คือบูรณะหม้อบูรณะกตะเนี่ยอันใหญ่เบ้อเร่อเลยอยู่อยู่ในเอ่อ แล้วก็ตรงนี้เป็นหมู่บ้านลัวเนี่ยลัวทั้งนั้นเลย แล้วลัวเนี่ยนะ นี่นี่ทางเข้าหมู่บ้านเขา นี่เป็นประตู แล้วก็กาแลเขาเนี่ยนะ คือฝรั่งเรียกอันนี้ว่า long house หนึ่งบ้านนี่คือหนึ่งตระกูล แล้วกาแลแต่ละบ้านไม่เหมือนกัน อันนี้คือตราประจำตระกูลครับ นะ เนี่ยตราประจำตระกูล แล้วก็เขาเก็บว่าเก็บอะไรไว้เนี่ยข้างล่างเลี้ยงวัวเลี้ยงหมูเลี้ยงอะไร แล้วก็เนี่ย เขาก็ไปเปิดมา นี่นี่นี่ เด็กบ้านนี้นะ เท่านี้ ตระกูลนี้ เวลาขึ้นไปนะ ให้ไปลักเตาไฟ ถ้ามีหกเตาไฟแปลว่ามีหกครอบครัว แล้วเวลาเราไปเขาจะให้เรานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ยห้ามเข้าไปข้างในนะ เข้าไปข้างในผิดผี เนี่ยมันจะมีประตูอยู่เนี่ยค่ะ เป็นบ้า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 นไปเนี่ยค่ะ เนี่ยมีสองอย่างเงี้ยก็แปลว่า อันนี้หนึ่งหนึ่งตระกูลนี่หนึ่งครอบครัวนี่หนึ่งครอบครัวแต่อยู่ในตระกูลเดียวกัน
ที่นอนอยู่ตรง
ที่นอนเข้านอนข้างใน
อ๋อ
เขานอนข้างใน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เขาไม่ให้เราเข้าเข้าไม่ได้ ถ้าเขาเราเข้าไปแล้วเราผิดผีแล้วนะตอนเนี้ย อันนี้อันนี้เป็นโบสถ์ลูกแก้วค่ะแห่ลูกแก้วที่ในใน เมืองในเมืองเขาละเนี่ยเขาค้าขายมันก็เหมือนเรากาดเขาอะเนี่ยเห็นไหมก็ขายกันอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะก็เหมือนกับบ้านเราขายข้าวหลามขายชาขายไส้อั่วเห็นไหมขายแคบหมูอะไรเงี้ยก็เหมือนบ้านเราอะขายปลาทอดนี่ ขายถั่วเน่าอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับบ้านเราขายผ้านวม อันนี้นี่ถ้าไปแล้วไปกินด้วยนะเอ่อโรตีโอ่ง มีเจ้าเดินไปข้างหลังข้างหลังก็โรตีโอ่ง อ่ะเขาบอกให้พูดพอดีเลยนะคะจบพอดีเลยสี่โมงครึ่ง
เป็นเป็น Book Club อีกครั้งหนึ่งที่ผมไม่ค่อยมีอะไรถามนะครับ วิทยากรเราชิงพูดกับ
หาว่าชิงพูด
กำลังจะอ้าปากปุ๊บ ไม่ทันแล้วครับ มาก่อนนะครับ เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ คือเวลาผมไปเที่ยวเนี่ย สมัยผมคนเดียวนะ ผมก็จัดคิด เป็นเซต หยิบกระเป๋าผมไป backpack ละคนเดียว ต่อมาเวลาตัวเองมีแฟนก็ก็อย่างเงี้ยครับ ก็จะติดคุยกับแฟนไปก่อนเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ พี่นกยูงเป็นไหม เวลาพาลูกไปเที่ยว เตรียมของเตรียมอะไรยังไงบ้าง
เตรียมอยู่ค่ะเตรียมแต่ว่า มันก็จะคนละคนละลักษณะการเตรียมเนาะคนที่ไปด้วยว่าเป็นยังไง ไปกับเพื่อนไปกับแฟนไปกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยความเตรียมก็จะจะแตกต่างกันไป
อ่ะพูดถึงเตรียมนะหมอลืม สำหรับยานะยาประจำตัวยังไงก็ต้องเอาไปนะคะแต่ถ้าถ้าใครไม่มียาประจำตัวนะพกสามอย่างพอหนึ่งวิตามินซีสองยาสองยาลมสามพาราเซตามอลจบแล้วสามอย่างไม่ต้องมากกว่านั้น
ทำไมต้องวิตามินซีล่ะ
อ๋อเวลาเราขึ้นเครื่องบินเวลาเราไปเจออากาศเปลี่ยนโอ้ยหมอเจอจากสี่สิบองศาเหลือลงหกองศาเนี่ยนะหนาวแทบตายวิตามินซีอย่างเดียวไม่งั้นคุณเป็นหวัดคุณเที่ยวไม่สนุก วิตามินซีหนึ่งหนึ่งกรัมนะคะวันละเม็ดเลยถ้าเจออย่างนั้นนะวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดไปเรื่อยอะ พกสามอย่างเองเพราะว่าถ้าคุณไปกับทัวร์นะหัวหน้าทัวร์มัน เตรียมให้เราอยู่แล้วเอาอะไรก็มี
ขอถามอย่างนะครับ เวลาหมอท่องเที่ยวเนี่ย ทัศนคติในการท่องเที่ยวของหมอ ที่มันเปลี่ยนไปมีไหมครับ
คือคือหมอเที่ยวเยอะจนรู้สึกว่าเวลาหมอเที่ยวอะไรเนี่ยหมอไม่เรียกร้องอะไรเลย ใครจะมันจะมีอุปสรรคยังไงมันจะลำบากยังไงมันจะอะไรหมอจะนิ่งอย่างเดียว เพราะเรารู้สึกว่าเราบ่นไปก็ไม่มีประโยชน์แต่บางคนที่ไปเที่ยวเนี่ยเหมือนกับว่าจะตักตวงให้ได้มากที่สุดไง เหมือนเหมือนกับว่าอุ้ยถ้าฉันนั่งฉันก็ต้องนั่งริมหน้าต่างเอ่อถ้าอะไรอย่างเงี้ยทำไมอาหารไม่ดีทำไมอะไรเงี้ยก็คือบ่นไปหมดเพราะถ้าบ่นไปหมดแล้วเราไม่สนุกแล้วนะแล้วฉันนั่งนี่ฉันก็ต้องไปนั่งข้างหน้ารถแย่งกันทะเลาะกันหมอเคยเจอแบบประเภทตบตีกันก็ยังมีเลยหมอไปไหนเนี่ยนะ ที่ประจำของหมอนะหลังสุด ไม่มีใครแย่งเลยแล้วนั่งนั่งข้างหลังเนี่ยโหมันพาโนรามา ไม่เห็นข้างหน้าไม่เป็นไรแต่ว่ามันไม่จำเป็นอ่ะแต่ว่าบางคนนี่มันไม่ได้อ่ะคือถ้าคุณเอาแบกอัตราคุณไปมากเกินไปเนี่ยนะคุณเที่ยวไม่สนุกหรอกคุณต้องละลายพฤติกรรมของตัวเองให้มันเข้ากับคนอื่นอ่ะ แล้วเราจะสนุกแล้วเราจะได้เพื่อน แล้วก็เวลาหมอไปเนี่ยถ้าถามว่าหมอลลิตาไปไหมอาจจะมีคนไป อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น
ทริปต่อไปไปที่ไหนครับ
กรีซ
กรีซ เท่าไหร่ครับ
สงกรานต์ สงกรานต์หยอดกระปุกไว้เลยวันละร้อยค่ะร้อยเดียวนี่คือวันละร้อยนะคะเพราะว่าอาจจะตกประมาณเนี่ยค่ะหกหมื่นเจ็ดหมื่นเนี่ยค่ะ แล้วก็ไปอาบ
โลกทัศน์เปลี่ยนนะฮะ
อะไรนะคะ
โลกทัศน์เปลี่ยนนะ
โลกทัศน์เปลี่ยนไหม เออมันไม่รู้สินะมันอาจจะค่อยๆเปลี่ยนโดยที่หมอเองก็ไม่รู้ตัวก็ได้นะ เหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเราหูตาเรากว้างขวางขึ้นน่ะ ก็ทำให้เรารู้สึกว่าโอ้เราอยู่ในที่อะไรที่แคบนิดเดียวเนี่ยอะไรที่มันเกิดขึ้นบางทีมันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยทำให้เราเห็นมันกว้าง มันกว้างขึ้นค่ะมันกว้างขึ้นจริงๆดาไลลามะสุดท้ายนะดาไลลามะเขาบอกว่า
มีที่
ปีละครั้งคุณต้องไปในที่ที่คุณไม่เคยไปแล้วคุณก็เหมือนชาร์จแบต คือบางทีเราทำงานเราเหนื่อยอ่ะมันจำเจอ่ะแต่พอไปเที่ยวกลับมาเราไม่รู้แรงมาจากไหนมัน fresh เปลี่ยนไหมไม่รู้อ่ะก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยค่ะ คุณแบนเขาพยายามจะบอกให้หมอพูดว่ามันดีกับสุขภาพไงก็ดีนะ ดีกับสุขภาพจิตอ่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เออคุณหมอ
อาจารย์ไปมาเท่าไหร่
อะไรนะคะ
ไปเล่นมา
ในเรื่องหนึ่งพัน
เล่นหนึ่งพันไปมา
นั่น
ไม่รู้สิไม่เคยนับสักทีนึงมาถึงก็ติ๊ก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 ถ้าตรงไหนติ๊กก็แปลว่าไปมาแล้วเนี่ยโอ้แต่เปิดยังไม่ค่อยจะเจอเลยแสดงว่ายังเหลืออีกเยอะ
ทีนี้คุณหมอเอ่อที่แรกที่คนจะเริ่มไปอ่ะคุณหมอมีที่ไหนแนะนำไหมครับ
หมอว่ามันอยู่ที่ กำลังกำลังเงิน เวลาแล้วก็แรงของเราที่ไหนก็ได้ เพราะว่าหมอว่าควรจะไปหาอีพันอย่างเงี้ยสักเล่มหนึ่งแล้วไปนั่งอ่านดูอยากไปไหนบ้าง list ไว้เรามีตังค์เท่านี้เราก็ไปเท่านี้เรามีเวลาเท่านี้เราก็ไปเท่านี้เราค่อยๆเก็บไป หมอก็ยังมีตั้งเยอะนะที่ไม่ได้ไป
คุณหมอคะ
ค่ะ
เวลาคุณหมอไปทริปเป็นพวกเพื่อนเนี่ยนะคะนี่มีมีไหมคะที่ประเภทที่ว่าไปคนเดียวแล้วไปรวมกับกลุ่มข้างหน้า
มีค่ะมีค่ะ ที่หมอเจอแบนครั้งแรกหมอก็ไปคนเดียวไม่รู้จักกับแบนตรงนั้นนะ หมอไปคนเดียวใช่ไหมแบนไปคนเดียว มีค่ะ ไปหาเพื่อนเราข้างหน้าเพราะว่าเราถือว่าเราเป็นคนง่าย กินอะไรก็กินได้ เหนื่อยนักเหรอไม่กินก็ได้ไม่เป็นไรนอนเชิญพวกเธอไปกินจะไม่ไปอยู่โรงแรมอะไรอย่างเนี้ย คือคือมันอยู่ที่กินต้องกินง่ายด้วยนะมันเหมือนกับว่าอะไรก็กินได้อะค่ะถ้าเราเรากินยากนะเราจะไม่สนุกเลยอะ แล้วเราก็จะไปบ่นเขาแต่มีก็มีเหมือนกันบางคนเขาก็เที่ยวเป็นนักเที่ยวไงเขาก็หอบมาม่าไปฉันกินไม่ได้ฉันกินมาม่าไม่เดือดร้อนใครขอน้ำร้อนแก้วเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อะไรที่คนเริ่มไปเที่ยวไม่ควรทำในระหว่างทาง
บ่น
บ่น
เออ
ร้อนเกินเมื่อย
อะไรก็แล้วแต่มันไม่ควรจะบ่น ถ้าบ่นคุณก็ไม่สนุกแล้วอ่ะใช่ไหม เออ
ก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับ มีใครถามอะไรคุณหมอเพิ่มเติมไหมเอ่ย
คืออยากให้ลูกคือด้วยตัวเองเราไม่ได้มีโอกาสให้ลูกท่องเที่ยวเราอยาก เปิดหาหาประเด็นให้เขามีโอกาสได้ท่องเที่ยวในเชิงกิจกรรม
หมอว่าเริ่มจากในประเทศนี่แหละค่ะ หมอเองหมอพาลูกเที่ยวหมอก็เที่ยวในประเทศเพราะว่าเวลาก็ไม่มีตังก็ไม่มีเพราะว่าเราเวลาเราสร้างครอบครัวไม่ใช่เรามีตังค์ หมอก็พาลูกเที่ยวในประเทศนี่แหละไปหมดอะฟ้าแดดสูงยางอะไรก็ไม่รู้ไป จนกระทั่งเขาเขาก็สนุกกับการที่ว่าเขาเรียนประวัติศาสตร์เรียนภูมิศาสตร์อะไรเนี้ยเขาจะเขาเคยไปมาเราเริ่มจากในประเทศนะคะเราไม่ได้เริ่มจากต่างประเทศเลย ค่ะที่ไหนก็ได้อะที่เราไม่เคยไปเพราะฉะนั้นเนี่ยที่เที่ยวมันอาจจะไม่ใช่พัทยาไม่ใช่เอ่อไม่ใช่ชลบุรีไม่ใช่หัวหินไม่ใช่เอ่ออะไรอะภูเก็ตหรืออะไรเงี้ยมันจะไม่ใช่มันจะมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าเวลาเราเที่ยวเราควรจะได้อะไรจากตรงนั้นและยิ่งเด็กๆเนี่ยเขาก็ควรจะต้องได้อะไรจากตรงนั้น เขาก็เรียนรู้วัฒนธรรมเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อย อย่างอย่างไปหมอเคยพาพาไปแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าอ๋อตรงนั้นเนี่ยเออมันเป็นไทยใหญ่นะเป็นเอ่อพระก็มีพระบัวเข็มนะมีอะไรนะพอเขาไปต่อพม่าเนี่ยมันก็มันก็ไปได้เลยอะค่ะ มันมันทุกอย่างมันมันเริ่มต้นได้หมดไม่ว่าตรงไหนอะ
จริงอย่างที่ผมว่านะครับเมื่อกี้ อีกวันหนึ่งที่เราแทบต้องพูดอะไรคุณหมอพูด บอกเล่าบอกเล่าเราหมดแล้วนะครับ
เออ
จริงจริงๆแล้วผมเตรียมคำถามมาเยอะมากเลยนะเตรียมคำถามเยอะมากนะแล้วก็
แล้วไง
ไม่ทันพูดนะครับไม่ทันถามคุณหมอพูดหมดเลย
ตอบหมดแล้วใช่ไหม
จะเตรียมอะไรยังไงยังไงครับ
ไม่ใช่ตอบหมดแล้วถูกไหม
ครับ
โอเคขอบคุณค่ะที่ที่ที่หมอพยายามเตรียมมาแล้วก็ มีวัตถุประสงค์
วันนี้เป็นวันที่ดีมากเลยนะครับผมเป็นคนชอบเดินทางแล้วก็เห็นคุณหมอรุ่นแม่ผมนะผมว่า ยังมีไฟในการเดินทางอยู่นะครับก็เป็นประสบการณ์หนึ่งที่ดีมากๆที่วันนี้ผมได้เจอคุณหมอ จากที่บอกไปตอนแรกครับว่า ตอนที่โทรหาคุยกับพี่แบนว่าคุณหมอลลิตาจะมาพูดเนี่ยพี่หมอการเดินทางมันเข้ากันเหรอวะ วันนี้พบว่าไม่ใช่นะครับคุณหมอนี่ อยากให้อยากได้อยากให้แม่ผมเป็นอย่างนี้บ้างนะครับ
มีมีหลายคนที่ก็อยากได้มาได้ได้หมอเป็นแม่นะยกเว้นลูกหมอ ยกเว้นลูกไงไม่อยากไม่ไม่อยากได้แม่อย่างนี้หรอกโอ้ รู้ทันมันหมดอ่ะ
โอเคครับวันนี้ก็ Book Club เราก็ขอขอบคุณคุณหมอมากนะครับเป็นประสบการณ์ที่ที่ดีมากที่เราเราได้เจอนะครับแล้วก็
อะไรเอ่ยเขาบอกว่าอะไร
คุณเขาบอกว่าคุณหมอมีหนังสือมาฝากนะครับสำหรับวันนี้ใครมา
อ๋อ
Book Club ก็หยิบไปได้เลยนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ลงทะเบียนขอช่วยลงทะเบียนให้ผมด้วยนะครับ
จะได้เป็นผลงาน
เอ่อจะได้รู้ว่ามีคนมาเท่าไหร่แล้วก็มีกำลังใจสำหรับน้องๆที่จัดคือโต๊ะโต๊ะเก้าอี้นะครับน้องๆน้องมดที่มาเสิร์ฟน้ำเมื่อกี้ตัวเล็กนะครับเป็นคนแบกมา
อ๋ออ๋อค่ะ โอ้ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับผม
เอาใครเอาหนังสือหมอไปเอามาคืนด้วยนะคะ หมอเข้าใจว่าหมอส่งไปสามเล่ม
สามเล่มเลย
ก็เป็นกำลังใจของเราที่ที่มีหมอมาเล่าเรื่องสนุกสนุกให้เราฟังที่มีคนมามานั่งฟังแบบอุ่นหนาฝาคั่งมากนะครับแล้วก็มีคำถามที่น่ารักแล้วก็คำถามเป็นประโยชน์กับพวกเรามากในฐานะคนจัดกิจกรรม Book Club ก็ขอขอบคุณคุณหมอนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกท่านคือพี่นกยูงนะครับ
หมอขอบคุณด้วยได้ไหมขอบคุณหน้าม้านะคะที่หมอเราหมอกลัวมากเลยจะไม่มีใครฟังหมอเพราะว่าโอ้อะไรนะเป็นหมอก็เหมือนกันอ่ะเป็นหมออะไรจะมาพูดเรื่องท่องเที่ยว
ได้ครับ นะครับแล้วก็
เห็นไหมขอบคุณหน้าม้าค่ะ
ครั้งต่อไปก็คงจะขอเชิญคุณหมออีกในทริปต่อมาเล่าให้เราฟังหน่อยว่าประเทศกรีซ
โอ้ยเบื่อหรอกเบื่อหรอก
ไม่น่าเบื่อนะครับประเทศกรีซมีอะไรบ้าง
เดี๋ยวคราวหน้าคราวหน้าคราวหน้าเชิญหมอมาสาธิตวิธีการวาดรูปลงบน
อ่าตบมือเลยครับตบมือ
เอ อ เดี๋ยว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 มันต้องเป็นซัมซุงโน้ตนะ
ไม่แอบโฆษณาขายนะครับ
ต้องมีโน้ต ไม่ใช่โฆษณาขายเพราะหมอใช้อันนั้นอยู่เออ
ก็
ค่ะเดี๋ยวหมอหมอว่าเดี๋ยวเดี๋ยวใครจริงๆแล้วหมอมีอะไรฝากหมอจะไปเที่ยวเนี่ยมีนะคะมันมี Facebook อะแล้วหมอจะต่อเฟซยังไงอะเข้าไปยังไงอะต่อกันยังไงหมอก็ไม่รู้
คุณหมอมีชื่อชื่อเฟซคุณหมอ
เข้าไปเฟซได้ เออชื่อเฟซเหรอเออไม่รู้ถามนกยูงแล้วกันเออ
ชื่อณัฐฐาเป็นภาษาอังกฤษ N U
N A T H A N A T H A แล้วก็เอ่อ
N A T H A
J U N จะเปลี่ยนเป็นลลิตาแล้วเปลี่ยนไม่ได้มุ้ยเปลี่ยนให้ทีนะมุ้ยไปไป
ก็ต้องคุณนะคะ
ช่วยช่วยช่วยเปลี่ยนเป็นลลิตาธีรศิริให้ทีสิภาษาไทยอ่ะเอออย่างนี้ดีกว่าเอาลลิตาธีรศิรินั่นน่ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนให้เป็นภาษาไทยหมอเปลี่ยนไม่ได้มันไม่ยอมเปลี่ยนเดี๋ยวเออมัน
ใช้เพจ
เออ
เพจใหม่
เปิดใหม่
เอามุ้ยเปิดไหนนะลลิตาธีรศิริภาษาไทยนั่นแหละค่ะ
โอเคนะครับหวังว่าคราวหน้าคุณหมอจะให้ความรู้เราอีกแล้วก็อันนี้จองตัวไว้ก่อนครับการวาดรูปในโน้ตโน้ตบุ๊กนะครับ
ค่ะ เออมันมันมันคนละเทคนิคกับไอ้อย่างนี้นะอืม
โน้ตนะครับ ครับผม วันนี้ก็ขอขอบคุณคุณหมอแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่มาวันนี้ก็ขอปิดกิจกรรม Book Club เพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผม